สวัสดีเช้าวันพุธที่ 11 พฤศจิกายน 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกในวันอังคารที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกนะครับในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดหุ้นทั่วโลกส่วนใหญ่นะครับก็ยังเรียกได้ว่ายังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อยู่นะครับโดยเฉพาะ ตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้แทบทุกตลาดนะครับมีเพียงตลาดหุ้นจีนเนี่ยที่ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากประมาณ 0.5% นะครับ แต่ว่าในเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นกันในกรอบที่ค่อนข้างแคบลงนะครับ ดัชนีนิเคอิของญี่ปุ่นนะฮะก็เปิดมาก็เทส 25,000 จุดได้นะครับแต่ก็ไม่สามารถยืนได้แล้วก็มีการย่อตัวลงมาแต่ก็ยังสามารถปิดในแดนบวกได้อยู่นะครับที่บวกขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับก็มีตลาดหุ้นฮั่งเส็งของฮ่องกงนะครับแล้วก็ Nifty 50 ของอินเดียนะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้มากกว่า 1% นะครับส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับเรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีแบบสุดๆนะครับเนื่องจากตลาดหุ้นไทยเนี่ย เรียกได้ว่าเศรษฐกิจไทยนะครับเป็นเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพิงเรื่องเกี่ยวกับรายได้จากการท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับพอมีข่าวด้านบวกเกี่ยวกับวัคซีนนะฮะ ตลาดหุ้นเนี่ยบวกกันดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มขนส่งมวลชนกลุ่มน้ำมันนะครับธนาคารขนาดใหญ่นะฮะอสังหาโรงแรมบวกกันดีแบบสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะตลาดหุ้นยุโรปนะครับก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับดัชนีของประเทศเศรษฐกิจสำคัญนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ในระดับมากกว่า 1% กันหลายตลาดนะฮะส่วนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเริ่มปรับตัวลดลงในภาพรวมละนะฮะก็เนื่องจากว่าพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับยังถูกเทขายกันออกมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเลยกดดันให้ดัชนี S&P 500 เนี่ยปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าในแต่ละตลาดเป็นยังไงนะครับมาเริ่มที่ตลาดหุ้นสหรัฐก่อนเลยละกันนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปในตอนต้นเมื่อกี้นะครับว่าในภาพรวมของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลดลงนะครับโดยดัชนีหลักทั้ง3เนี่ยมีปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เพียงดัชนีเดียวนั่นคือดัชนีดาวโจนส์นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ262จุดนะฮะหรือบวกขึ้นมาประมาณ 0.9% ส่วนดัชนี S&P 500 กับดัชนี NASDAQ 100เนี่ยปรับตัวลดลงกันนะครับไอ้ S&P 500เนี่ยไม่ได้ปรับตัวลดลงแรงอะไรมากนะครับลบลงมาแค่ประมาณ 0.14% เท่านั้นแต่ว่า NASDAQ 100เนี่ยที่รวมพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับพวกหุ้นในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยและ healthcare เยอะๆเนี่ยยังปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงอยู่นะฮะได้ลบไป 1.74% นะครับพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ก่อนหน้านี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีๆเนี่ยยังปรับตัวลดลงกันอยู่นะครับโดยเฉพาะพวกหุ้นที่ได้ประโยชน์จากนโยบายไอ้ social distancing ที่ต้อง work from home กันหรือว่าอาศัยอยู่ในบ้านกันเยอะๆเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับปัจจัยหลักที่ทำให้ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เนี่ย นะครับมันมาจากการโยกเงินของนักลงทุนนะครับมาจากพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ก่อนหน้านี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีๆเนี่ยแหละนะครับมาในกลุ่มอย่างพวกน้ำมันนะครับแล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตขนาดใหญ่นะที่ช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมันได้รับผลกระทบในเชิงลบอย่างค่อนข้างหนักนะครับ ส่งผลให้ valuation หรือว่ามูลค่าของมันเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ดูน่าสนใจนะครับโดยตลาดตอนนี้มองว่า เศรษฐกิจเนี่ยน่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะครับบวกกับการที่จะมีวัคซีนเข้ามาในอนาคตอันแบบไม่ไกลมากนักถึงแม้ว่าการกระจายการอะไรเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันแต่ก็มองว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันน่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับเงินมันเลยไหลเข้าไปในหุ้นในกลุ่มพวกแบบน้ำมันหรือว่ากลุ่มแบบ อุตสาหกรรมการผลิตขนาดใหญ่อย่างพวกผู้ผลิตเครื่องบินผู้ผลิตแบบ เขาเรียกว่าสินค้าที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่ออีกทีนึงเลยพวกนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในตลาดนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีการประกาศตัวงบของบริษัท Beyond Meat นะครับเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อนะฮะเนื้อที่ทำมาจากพืชนะครับ โดยประกาศผลการดำเนินงานที่ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับโดยมีผลการดำเนินงานที่ยังขาดทุนอยู่นะครับแล้วก็ยอดขายเนี่ยที่ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้นะฮะโดยการเติบโตของยอดขายในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย เรียกได้ว่าเติบโตน้อยที่สุดตั้งแต่ได้มีการ IPO ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2019 เป็นต้นมาเลยนะครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาโตได้ดีมากนะครับไอตัวเขาเรียกว่าไงตัวฐานมันเลยสูงขึ้นนะครับ แล้วก็พอมันมีเรื่องโควิดมีอะไรเงี้ยมันก็มีปัญหาเรื่องการขนส่งเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ยอดขายเนี่ยอาจจะไม่ได้โตดีมากเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเนื้อไม่ใช่เนื้อเนื้อที่ทำมาจากพืชอะไรพวกนี้เนี่ยในอนาคตยาวๆนะครับ5ปี10ปีเนี่ยก็ยังดูเป็นอุตสาหกรรมที่น่าจะโตได้ต่อเนื่องนะครับ สำหรับหุ้นที่น่าสนใจที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยอย่างพวกหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่อย่าง Microsoft Amazon นะฮะก็ปรับตัวลดลงกันประมาณ 3.5% Zoom Video นะครับยังลงแรงอยู่ลบไป 9% เลยทีเดียวนะฮะและ Salesforce นะครับที่เป็น โปรแกรมนะครับบนคลาวด์อะไรพวกนี้เนี่ย ที่เกี่ยวกับเรื่อง CRM เรื่องเกี่ยวกับระบบหลังบ้านอะไรในออฟฟิศเนี่ยก็ปรับตัวลดลงไป 4.5% เลยทีเดียวนะครับส่วนพวกหุ้นในกลุ่มน้ำมันนะฮะอย่าง Chevron ก็บวกได้ดีบวกขึ้นมา 4.6% นะครับแล้วก็ 3M อะไรอย่างนี้ก็บวก 3.5% แต่ว่าไอ้บริษัทที่ทำ วัคซีนออกมานะฮะเริ่มเขาเรียกสวนทางกันนะฮะอย่าง BioNTech นะฮะยังบวกได้ 7.6% นะครับแต่ Pfizer เนี่ยลบไป 1.3% ละนะครับสำหรับหุ้นจีนที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงกันอยู่เหมือนกันนะครับอาลีบาบานี่ลบไปถึง 8.3% นะครับ iQIYI นะฮะลบไป 2.3% iQIYI ก็คล้ายๆ Netflix นะฮะเป็น Netflix ของจีนนะครับแล้วก็ JD.com ก็ลบไป 5.6% นะครับ NIO นะฮะ รถยนต์ EV สัญชาติจีนนะครับก็ลบไป 5.6% เช่นกันนะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับตลาดหุ้นเอเชียก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันเป็นส่วนใหญ่นะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะฮะคือตลาดหุ้นฮ่องกงดัชนีห่างเซ็งนะฮะบวกขึ้นมาได้ 1.1% แล้วก็ดัชนี Nifty 50 ของอินเดียนะฮะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ประมาณ 1.36% นะครับส่วนตลาดหุ้นนิเคอิของญี่ปุ่นแล้วก็คอสปีของเกาหลีใต้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันเล็กน้อยนะครับส่วนดัชนี CSI 300 ของจีนเนี่ยปรับตัวลดลงนะลบไป 0.55% นะครับก็เริ่มมีการขายทำกำไรกันออกมาบ้างแล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอเล่าสัก2ดัชนีนะครับอันแรกก็คือดัชนีหังเซ็งของฮ่องกงนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ 1.1% นะฮะโดยปรับตัวสวนทางกับ ตลาดหุ้นจีน A share นะครับที่ปรับตัวลดลงหังเซ็งเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะฮะเนื่องจากว่าเป็นดัชนีที่มีสัดส่วนของหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะโดยมีอยู่ถึงประมาณครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ การปรับตัวเพิ่มขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ10ปีนะครับที่ขึ้นไปเหนือระดับ 0.9% เนี่ยมันส่งผลบวกต่อพวกหุ้นสถาบันการเงินพวกนี้นะครับหุ้นพวกนี้เนี่ยเลยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะฮะอย่าง HSBC เนี่ยบวกได้ถึง 8.2% หังเซ็งแบงก์ก็บวกได้ 4.3% นะครับประกันอย่าง AIA ก็บวกได้ถึง 5.7% นะฮะมันเลยส่งผลให้ดัชนีหังเซ็งเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ ไอ้ข่าวเรื่องวัคซีนเนี่ยมันก็เป็นข่าวด้านบวกเพิ่มมาอีกอันนึงนะฮะต่อกลุ่มสถาบันการเงินนะครับโดยเขาเชื่อว่าถ้ามีวัคซีนมีอะไรแล้วเนี่ยมันจะทำให้ความเสี่ยงในเรื่องหนี้เสียหรืออะไรพวกนี้เนี่ยปรับตัวลดลงด้วยนะครับแต่ว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับปรับตัวลดลงแรงมากนะครับหุ้นเทคโนโลยีจีนนะฮะดัชนีหังเซ็ง Tech Index เนี่ย ปรับตัวลดลงไปถึง 5.15% เลยทีเดียวนะฮะนี่คือ1วันนะฮะลบไป 5% เลย ก็หุ้นในกลุ่มเหล่านี้นะครับปรับตัวลดลงตามดัชนี NASDAQ 100 ของสหรัฐในคืนวันจันทร์นะฮะที่ปรับตัวลดลงแรงนะครับพวกหุ้นพวกนี้เนี่ยก็เลยลงแรงด้วยโดยเขาคาดว่า ในอนาคตนะครับพวกดีมาหรือความต้องการต่างๆในบริการของบริษัทเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะลดลงนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมนะครับผมไม่ได้มองว่ามันจะแย่ขนาดนั้นมันมีวัคซีนก็จริงอะไรก็จริงแต่กว่าจะแอปพูฟกว่าจะผลิตกว่าจะกระจายได้อะไรอย่างเงี้ยมันยังอีกพักใหญ่นะครับแล้วก็ การที่เรายังต้องทำงานที่บ้านหรืออะไรพวกนี้เนี่ย ยังต้อง social distancing กันอยู่อะไรพวกนี้เนี่ยผมเชื่อว่ายังต้องคงแบบพฤติกรรมหรือนโยบายเหล่านี้เนี่ยไปอีกพักใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า sentiment ตลาดมันเป็นแบบนี้มันก็ราคาหุ้นก็เลยเป็นแบบนี้นะครับอย่างหุ้นอาลีบาบานะครับก็ลบไป 5% Tencent ก็ลบไป 4.4% เหมตวนเตี้ยนผิงนะครับส่งอาหารออนไลน์นะครับลบไปถึง 10.5% เลยทีเดียวนะครับ JD.com นะครับก็เป็น e-commerce เบอร์ 2 ของจีนนะฮะก็ลบไปถึง 8.8% ถัดมานะครับตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับเป็นตลาดหุ้น สุดท้ายแล้วกันของเอเชียที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับดัชนีคอสปีปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้ 0.23% ก็ดัชนีก็เริ่มมีความผันผวนมากขึ้นนะครับโดยในการซื้อขายระหว่างวันเนี่ยก็มีลงมาอยู่ในแดนลบด้วยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็สามารถ ปิดในแดนบวกได้นะฮะคือดัชนีเนี่ยมันถูกกดดันเนื่องจากว่าไอ้ดัชนีตลาดหุ้นของเกาหลีใต้นะครับมันมีพวกหุ้นที่เกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์อยู่พอสมควร นะครับแล้วก็หุ้นเทคโนโลยีด้วยนะฮะอย่างพวกแบบ พวก healthcare พวกอะไรพวกนี้แล้วก็ผู้ผลิตแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าปรับตัวลดลงกันแทบทั้งหมดนะครับมีแค่บางตัวเนี่ยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนขึ้นมาได้นะฮะมันก็เลยกดดันดัชนีอยู่พอสมควรมันยังดีนะครับที่พวกหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะฮะการค้าปลีกน้ำมันแล้วก็ยานยนต์เนี่ยรวมถึงสถาบันการเงินนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะฮะมันเลยส่งผลให้ภาพรวมตลาดเนี่ยยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับมันเป็นเรื่องของนโยบายของทางเกาหลีใต้นะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับโดยสมาคมการค้าระหว่างประเทศของเกาหลีใต้นะครับหรือชื่อย่อมันก็คือคีตานะครับโดยคีตาเนี่ยได้ออกมาเผยรายงานว่าบริษัทในเกาหลีใต้นะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องเลือกกระจายเรื่องการส่งออกนะครับและการลงทุนเนี่ยไปที่ประเทศมาเลเซียมากขึ้นนะครับโดยต้องลดการมุ่งเน้นนะครับในการลงทุนและการส่งออกเนี่ยไปในประเทศเวียดนามลงนะครับโดยการคีตาเนี่ยได้ออกมากล่าวว่านะครับว่า ได้ออกมาเผยนะครับว่าประมาณว่าประเทศมาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถดึงดูดความสนใจนะครับที่จะเป็นจุดหมายในการส่งออกและการลงทุนของบริษัท ในเกาหลีใต้นะครับเพื่อที่จะผลิตสินค้านะครับและส่งออกไปที่สหรัฐนะครับเนื่องจากในช่วงต่อจากนี้ไปเนี่ยสหรัฐนะฮะอาจจะมีการเริ่มเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากเวียดนามเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับหลายๆคนก็หลายๆประเทศหลายๆบริษัทก็หันไปลงทุนในเวียดนามแล้วก็ส่งสินค้าไปที่สหรัฐมากขึ้นสหรัฐก็คงจะไม่อยู่เฉยนะครับ ทางคีตาเนี่ยก็มองว่าเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงต่อเกาหลีนะครับก็เลยอาจจะต้องแบบมีการกระจายมาที่มาเลเซียมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะส่งไปที่สหรัฐนะครับโดยในปี 2019 ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเวียดนามนะครับกินส่วนแบ่งสูงถึง 51% นะครับสำหรับยอดส่งออกทั้งหมดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ทางเกาหลีใต้เนี่ยส่งออกเข้าไปนะครับก็คือส่งพวกสินค้าเข้าไปประกอบเข้าไปทำอะไรอย่างนี้นั่นแหละนะครับแล้วส่งออกอีกทีนึงนะครับแล้วก็กินส่วนแบ่งถึง 47% นะครับสำหรับการลงทุนโดยตรงนะครับนอกเกาหลีใต้นะฮะก็เรียกได้ว่า ช่วงที่ผ่านมานะครับเกาหลีใต้มีการพึ่งพิงเวียดนามเยอะพอสมควรเขาก็มองว่าเป็นความเสี่ยงอยู่นะฮะเลยต้องหา เขาเรียกว่าที่ใหม่ๆในการแบบกระจายความเสี่ยงไปซึ่งเขามองว่ามาเลเซียเนี่ยมีหลายๆปัจจัยที่เหมาะสมในการเข้าไปลงทุนนะครับ ถัดมานะครับตลาดหุ้นยุโรปนะตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากในตลาดเมื่อวันจันทร์ ดัชนีของตลาดหุ้นเศรษฐกิจสำคัญในยุโรปนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ในระดับมากกว่า 1% กันหลายตลาดนะครับปัจจัยในเรื่อง ผลการทดลองของวัคซีนของไฟเซอร์และไบออนเทคที่ออกมาในเชิงบวกมากๆนะครับมันส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นยุโรปได้ต่อเนื่องนะเนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในยุโรปเนี่ยมันยังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าย่ำแย่อยู่เลยทีเดียวนะครับหลายๆประเทศก็มินิล็อกดาวน์บางประเทศก็ล็อกดาวน์เต็มที่ไปแล้วนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะดัชนีสต็อก600ของยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ 0.9% ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเลยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเกือบ 1% นะครับพวกหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับสถาบันการเงินน้ำมันและ healthcare เนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะกลุ่มสถาบันการเงินนะครับพวกธนาคารขนาดใหญ่ในเยอรมนีในสเปนในฝรั่งเศสนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีมากๆนะฮะแบงโกซันทันแดนี่บวกได้ถึง 8.6% BNP Paribas ก็บวกได้ถึง 7.6% เลยทีเดียวนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะครับมีการประกาศตัวเลขความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของเยอรมนีนะครับที่สำรวจโดยสถาบัน ZEW นะฮะหรือว่า German ZEW Economic Sentiment นะครับปรากฏว่าของเดือนพฤศจิกายนปรากฏว่าตอนนี้อยู่ที่ 39 จุดนะครับน้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 41.7 จุดนะครับแล้วก็ ลดลงจากเดือนก่อนค่อนข้างมากนะที่อยู่ที่ 56.1 จุดนะครับความเชื่อมั่นนะครับทางเศรษฐกิจเนี่ยมันลดลงนะครับเนื่องจากการ แพร่ระบาดของโควิด -19 รอบใหม่นะฮะมันเลยทำให้ความเชื่อมั่นเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ ถัดมานะครับราคาน้ำมันราคาทองคำนะครับเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะหลังจากที่ปรับตัวลดลงแรงมากในตลาดวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยมาปิดที่ 1,877 เหรียญนะฮะหรือบวกขึ้นมาประมาณ 0.8% นะครับถึงแม้ว่าผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ10 ปีนะฮะจะยังทรงตัวในระดับสูงนะฮะที่ 0.96% ก็ตามนะครับโดยนักลงทุนเนี่ยยังคงคาดหวังถึงนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางสหรัฐนะครับในอนาคตเนี่ยที่มันจะเพิ่มมากขึ้นแต่อันนี้เนี่ยก็คงไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นการฟื้นตัวของราคาที่มันปรับตัวลดลงแรงมากในตลาดเมื่อวันจันทร์มากกว่านะครับ สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากๆนะฮะ SET Index เนี่ยบวกขึ้นมาได้ถึง 55.36 จุดหรือบวกขึ้นมาถึง 4.31% เลยทีเดียว หุ้นในกลุ่มขนส่งขนาดใหญ่นะครับน้ำมัน ค้าปลีกนะครับแล้วก็โรงแรมนะครับรวมถึงสายการบินธนาคารขนาดใหญ่โรงพยาบาลปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็นักลงทุนต่างชาตินะครับก็มีการซื้อสุทธิที่สูงถึงเกือบ 19,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นยอดสูงประมาณสักอันดับ2จากที่เคยมีการเก็บสถิติมาเลยนะครับ ปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากๆนะครับมันมาจากเรื่องข่าวเชิงบวกของผลการทดลองวัคซีนของบริษัท Pfizer และก็ BioNTech นะครับเนื่องจากว่า เศรษฐกิจไทยนะครับเป็นเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพิงการท่องเที่ยวในระดับสูงมากนะครับเนื่องจากการท่องเที่ยวเนี่ย มันจะไปเกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนส่งเรื่องค้าปลีกเรื่องโรงแรมเรื่องธนาคารเรื่องอะไรต่างๆนะครับมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากๆนะฮะอย่าง AOT เนี่ยโหบวกเมื่อวานบวกได้ถึง 18% นะครับ แล้วก็อย่างน้ำมันปตท.ก็บวกได้ 10% นะฮะ CPN ก็บวกได้ 14% Minor บวกได้ถึง 26% เลยทีเดียวนะครับสายการบินอย่าง Air Asia ก็บวกได้ 17% กว่านะครับธนาคารขนาดใหญ่อย่าง KBank ก็บวกได้ถึง 17% นะครับ SCB ก็บวกได้ 9.5% ส่วนโรงพยาบาลขนาดใหญ่อย่าง BDMS ก็บวกได้ถึง 12.4% เรียกได้ว่าบวกกันดีสุดๆเลยทีเดียวนะครับส่วนหุ้นที่ ปรับตัวลดลงนะครับก็คือเป็นหุ้นที่ก่อนหน้านี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีจากผลกระทบของโควิด -19 นะครับผลกระทบเชิงบวกนะฮะอย่างเช่น Delta นะฮะลบไป 15% นะครับ STGT ที่ทำถุงมือยางนะครับก็ลบไปถึง 21.7% นะครับ TQM นะครับบริษัทนายหน้าประกันก็ลบไป 11.7% เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปให้อีกครั้งนะครับว่าภาพรวมมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับประเด็นที่1นะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงในภาพรวมนะฮะแต่ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากกว่า250จุดนะครับ จากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นในกลุ่มน้ำมันแล้วก็อุตสาหกรรมการผลิตนะครับแต่ว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยยังปรับตัวลดลงต่อนะฮะดัชนี NASDAQ 100เนี่ยก็ยังปรับตัวลดลงไปมากกว่า200จุดนะครับถัดมานะครับตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีต่อเนื่องนะครับข่าวด้านบวกในเรื่องของผลการทดลองวัคซีนนะครับส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นยุโรปค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์การแพร่ระบาดในยุโรปเนี่ยมันยังคงอยู่ในระดับที่เรียกว่าย่ำแย่เลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เรียกได้ว่าดีแบบสุดๆนะฮะบวกขึ้นมามากกว่า 4% นะครับ ดัชนีเนี่ยไปปิดที่ระดับเหนือ 1,300 จุดได้อย่างขาดลอยเลยนะครับข่าวเรื่องวัคซีนเนี่ยส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเศรษฐกิจไทยนะครับมีการพึ่งพิงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอย่างสูงนะครับนักลงทุนต่างชาตินะฮะมีการซื้อสุทธิเข้ามาสูงถึงเกือบ 19,000 ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นระดับที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในวันอังคารที่ผ่านมาก็มีประเด็นและปัจจัยประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ